ก็สวัสดีทุกคนที่กดเข้ามาในคลิปนี้ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับวิธีเล่น Hard Breacher เบื้องต้น ก็ไม่พูดแล้วทำเพลงครับ เข้าสู่เนื้อหาของคลิปได้เลยสำหรับตำแหน่ง Hard Breach เนี่ย เป็นตำแหน่งในเกมเนี่ยที่น่าจะสำคัญมากๆถ้าถามว่าทำไมถึงสำคัญ เพราะมันเจาะเลนแปล reinforce ได้ ซึ่งน้อยตัวเนี่ยจะทำได้ ซึ่งทำให้ตัวของ Hard Breacher นั้นเนี่ยมีความสำคัญต่อรูปเกมของฝั่งบุกมาก สำหรับ Hard Breacher นะครับที่มีตัวหลักๆนะครับจะมี สี่ ตัวคือตอนนี้ก็คือ Thermite Hibana Ace แล้วก็ Maverick ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้จะมีจุดเด่นจุดด้อยและก็ความสำคัญของตัวเองอยู่ Playstyle หลักๆโดยรวมของ Hard Breach คือในช่วงแรกเนี่ยหลังจากเสร็จ back phase แล้วเนี่ยหลังที่เรารู้ site แล้วถ้า site นั้นเนี่ยเป็น site ที่สำคัญ สิ่งแรกเลยคือ save ชีวิตแล้วไปกับเพื่อน พยายามเจาะตรงที่เป็นจุด reinforce สำคัญให้ได้ พอหลังจากเจาะกำแพงตรงนั้นได้ก็สบายครับเพราะว่าตัวของอุปกรณ์ยังเหลือเนี่ยก็สามารถไปเจาะเพิ่มที่อื่นได้ คือทำให้ site มันพรุนแล้วให้ฝั่งกันเนี่ยอยู่ใน site แทบไม่ได้ แต่ถ้าหมดก็สามารถเป็นแนวหน้ารับส้นตีนได้เลย แต่ถ้าเป็น site ที่ไม่ได้มีกำแพงสำคัญมากเนี่ย ก็ใช้ตัวของอุปกรณ์ Hard Breach เนี่ยสร้างมุมยิงของตัวเองขึ้นมา มันก็สร้างมุมยิงให้เพื่อน เราเนี่ยอาจจะไม่ต้องจะเป็นต้อง save ชีวิตเหมือนกับตอนที่มี site สำคัญอ๋อแล้วก็ผมขอขยายความคำว่า save ชีวิตของตัวเองก่อนคือ ไม่ใช่การแบบว่ายืนเฉยๆให้เพื่อนแบบว่าทำอย่างอื่นแทนเราคือปกติเนี่ยสำหรับผมคือการที่เราเนี่ยเป็นคนโดนให้เพื่อนเนี่ยเป็นคน peek รอมันเคลียร์ก่อนจากนั้นเราค่อยๆค่อยๆไปนะครับคือ save ของผม ไม่ว่าตัวปืนของตัวพวกตัว Hard Breach เนี่ยจะดีแค่ไหนก็ตาม อย่างเช่น เอ เค สอง ของ A อย่างเงี้ย มันก็ไม่มีค่าเทียบเท่ากับอุปกรณ์ที่มันมี เพราะว่าการที่ Hard Breacher เนี่ยตายเนี่ยทำให้แผนทีมเนี่ยสามารถเป๋ได้ โดยเฉพาะห้องที่มีกำแพง reinforce สำคัญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ Secondary Hard Breach ซึ่ง Secondary Hard Breach เนี่ยจะอยู่ช่องของ Equipment นะครับ บางตัวเนี่ยก็จะมี ซึ่งเดี๋ยว list รายชื่อที่ผมมีอุปกรณ์เนี่ยผมจะขึ้นให้บนหน้าจอ Secondary Hard Breach เนี่ยทำงานยังไง โดยอุปกรณ์เนี่ยเราต้องเดินไปวางครับ อุปกรณ์เนี่ยถ้าเราไม่โดนแจมเนี่ยอุปกรณ์นี้จะทำงานในทันที มันจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วิในการเจาะรู โดยอุปกรณ์นี้เนี่ยก็สามารถโดนทำลายได้ด้วยด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าของฝั่งกัน หรือถ้ามี mute jammer เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยจะค้างจนกว่า mute jammer ถูกทำลาย โดยสำหรับอุปกรณ์นี้เนี่ยสำหรับผมเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะไม่ดี เพราะว่ารูมันเล็กมันเจาะนานและเสียงมันดัง ดังนั้นถ้าอยากจะเอา Hard Breach จริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นพวกตัว Hard Breach จริงจังเลยดีกว่า ส่วนถ้าใครเอาตัวของ Secondary Hard Breach มาเล่นนะครับ ก็ให้เล่น playstyle คล้ายต้นคลิปเลย แต่ว่าสำหรับผมผมแนะนำให้มาเจาะใน site สำคัญมากกว่า ถ้าเล่น site สำคัญก็คือ เอาตัวตัว Hard Breach จริงจังสำหรับผมนั้นเนี่ยตัวของ Secondary Hard Breach เนี่ยจะดีในตัวของ site ที่ไม่ค่อยมีกำแพงสำคัญเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ได้อะไรบ้างสำหรับตัวของการเล่น Hard Breach เนี่ยหลักก็คือการโดนให้เพื่อนไม่ควร peek เอง แต่ถ้าเป็นไม่ใช่ site สำคัญเนี่ยก็เป็นแนวหน้าสลับแนวหลัง แต่ว่าก็ต้องไปกับเพื่อนอยู่ดี ส่วนตัว Secondary Hard Breach เนี่ยก็แค่เอามาเล่นใน site ไม่สำคัญเท่านั้น ถ้าเจอ site สำคัญจริงๆ เอา Hard Breach ที่เป็นตัวจริงจังมาเลยดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกชม เออสุขสันต์วันปีใหม่ครับ